สคสปีใหม่มอบให้ท่าน จงสุขสันต์สดชื่นรื่นหรรษา บริษัทบุญรอดบริเวอรี่ส่งพรมา ขอชาวไทยทั่วพาราจงโชคดี ปรารถนาดีจากเบียร์ไทยตราสิงห์สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ใหม่ล้ำหน้านาฬิกาแบบเข็มพร้อมคลังข้อมูล เก็บรวบรวมหมายเลขโทรศัพท์และวันเกิดของบุคคลสำคัญสำหรับคุณไว้ด้วย Casio Genus Telememo ใหม่ตื่นใจนาฬิกาทำงานด้วยพลังแสงไม่ต้องอาศัยแบตเตอรี่ Casio Batteryless ใหม่นำสมัยด้วยแถบสีสดใส Casio Color Burst
Your face, your face, tell me love your face. So every time, and everywhere, every day.
ภูมิใจใช้ Tell Me Two Way Powder Cake
โอ้ยหิวน้ำจัง
มาช่วยแล้วกระติกหุ่นยนต์ Star Wars จากปาวุ้นจิ้นเปิดปุ๊บดื่มได้ปั๊บ พกสะดวกแลกซื้อกระติกหุ่นยนต์ Star Wars เก๋ไก๋จากเป่าตามราคาทั่วไป
ถึง 30 มีนาคม 2530
เท่เหลือรายเท่เหลือชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเกรต
คุณมีไหมกิเลสความริษยามีไหมอาฆาตล่ะความใคร่ความรักมีครบไหมถ้าครบคุณเป็นปุถุชนอย่าไปห้ามมันเพราะมันทำให้รสชาติชีวิตเข้มข้นจากเรื่องของนันทนาวีรชนไม่สิ้นไร้ไฟสวาทวันนี้ศูนย์รวมความสุนทรบันเทิง X
โหยุงทั้งนั้นเลย ไปเอาใบก้อนเหลืองมาสิ
ใบก้นเหลืองกระป๋องเดียวกำจัดยุงมดและแมลงสาบได้รวดเร็วและไม่ฉุน
ไม่มียุงแล้วล่ะ
แดงจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ใบก้นเหลืองผลงานวิจัยของไบเออร์เยอรมนี
นี่แหละครับบีลักกี้อร่อยแบบเยอรมันแต่ถูกปากคนไทยอย่างเราๆนี่แหละที่เชลอยากให้คุณชิมเพราะทุกซองปิดผนึกอย่างมิดชิดถูกอนามัยบีลักกี้อร่อยเกินคาดมาตรฐานสากล
สมอทองผักกาดดองกระป๋องใหม่กรอบอร่อยถูกใจโดยเฉพาะใจผักหวานกรอบทุกกระป๋องให้คุณอร่อยได้หลากหลายเชลชวนชิมรับรองให้
ผักกาดดองตราสมอทอง
ชิมแล้วชอบกรอบอร่อย
ทุกวันเท้าคุณต้องตรากตรำกับการย่ำเดินสกอลแอลพิโลแผ่นรองพื้นรองเท้าที่ให้ความสบายด้วยฟองน้ำนุ่มพร้อมรูระบายอากาศช่วยลดความชื้นและกลิ่นอับบางกระชับรับรองเท้าทุกคู่สกอลมอบความสุขให้เท้าคุณ
อาณาบริเวณแห่งนี้ให้ชีวิตที่สุขสมบูรณ์เหมือนฝันมาเลือกสร้างอย่างฝันเลือกสรรเหมือนจินตนาการในหัวใจมาเลือกที่จะอยู่ใกล้เพียงซอยสุขุมวิท 79 สุขุมวิทการ์เด้นซิตี้
<laughs> ในเทศกาลแห่งความสุขสันต์คุณจะมอบของขวัญอะไรเพื่อความประทับใจของผู้รับไปพาต้าสิครับ มีทั้งของขวัญและของสมนาคุณบรรยากาศอบอวลด้วยความสุข ถึงวันที่ 5 มกราคม 2530 ที่พาต้าทั้งสองแห่ง
ปัญหานี้น่ารักมาก ผู้คิดและสร้างเรื่องนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีภายใน 6 เดือน และคว้า3ตุ๊กตาทองของฝรั่งเศส เพราะนี่เป็นอารมณ์ขันแปลกสำหรับใครก็ได้ที่โชคดีที่เกิดมาเป็นคน อะไรอยู่ในตะกร้า วันนี้ Apex
เรามีโฟร์โมสที่บ้านบ้านมีรอยยิ้มสดใส อบอุ่นด้วยรักและยิ้มละไม เรามีโฟร์โมสที่บ้านบ้านมีรอยยิ้มสดใส
อย่าลืมซื้อโฟร์โมสกลับบ้านนะครับ
หลากสี หลายอารมณ์ เพียส ลิปสติก
เนสเล่ดีโก้ใหม่ สร้างบรรยากาศเช้าให้สดใสด้วยกลิ่นที่หอมกรุ่นและรสกาแฟประทับใจ เนสเล่ดีโก้ใหม่ชนิดเกล็ดใหม่หอมกรุ่นรสชาติประทับใจ เริ่มบรรยากาศเช้าสดใสของคุณกับเนสเล่ดีโก้ใหม่หอมกรุ่นประทับใจ
ฟาร์มเฮาส์ soft biscuit แบบอังกฤษ หอมสอดไส้ครีมหนา อร่อยนุ่มๆ กรอบนิด ๆ แบบ soft biscuit ฟาร์มเฮาส์อร่อยใหม่หลากรสฟาร์มเฮาส์อร่อยนุ่มๆ กรอบนิด ๆ ของ soft biscuit แบบอังกฤษ
ซอสมะเขือเทศ ตราภูเขาทอง
ศิลปะเรียบง่าย ใกล้ๆจาน
นี่แหละครับ วิธีการกลิ่นฉุนของน้ำยาล้างห้องน้ำ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีทางเลือก
แต่เดี๋ยวนี้คุณมีไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ โชคดีที่มีวิกซอลพิงเรื่องกลิ่นหายห่วงค่ะ
วิกซอลพิงผสมน้ำหอมไม่ต้องขัดประหยัดแรง ถึงแดดจะร้อนแรงแค่ไหน คุณยังเย็นสบายไม่อบอ้าว ภายใต้หลังคากระเบื้องโอลาน กระเบื้องโอลานแรงทนทานทุกสภาวะ ตัดปัญหาฝนรั่ว ทนทานสวยนานใช้กระเบื้องโอลานตราลูกโลก
เงินขาดมือหรือครับ ไม่เป็นปัญหา ถ้าเงินเดือนคุณจ่ายผ่านกรุงไทย และคุณถือบัตรกรุงไทย ATM นี่คือสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์ให้คุณเบิกเงินเดือนล่วงหน้า เบิกเงินเกินบัญชี รีบสอบถามกับกรุงไทย และมีบัตรกรุงไทย ATM วันนี้
เป็นชาย มิใช่เพียงภายนอก เป็นชายเป็นมาจากภายในจากจิตใจบึกบึน ห้าวหาญ ถ้าชายอย่างคุณแน่พอ Apple Plus กางเกงในตัวเก่งของคุณ
มาเป็นสมาชิกเหมือนผมสิครับ แล้วคุณจะวางใจในความมาตรฐาน โดยช่างจากอีซูซุโดยตรง
ท่านมาลงทะเบียนเป็นสมาชิกเรามอบปฏิทินปีใหม่ฟรีและถ้าใช้บริการมอบไฟฉายกันน้ำฟรีถึง 30 มกราคมศกนี้
สูตรหัวเราะสูตรใหม่จินตราเป็นน้ำกรด
อ๋อคงกัดเก่งนะ
ยุรนันท์เป็นมะนาว
เปรี้ยวจีสิท่า
อัชราพันธ์เป็นน้ำเกลือ
คนนี้เค็มแน่ๆ
ยานีเป็นบรเพชร
ขมเลย
กิ๊กเป็นหมามุ้ย
คัน
ไปรษณีย์สื่อรักต้อนรับปีใหม่วันนี้เอเทนเดอะมอลล์และทุกโรงเครือไฟว์สตาร์
กล้าให้คุณพิสูจน์กับรถยุโรปในระดับเดียวกัน Opel Rekord ใหม่ 2.2i และ 2.3 ดีเซล มาตรฐานใหม่แห่งสมรรถนะ และความภูมิฐานที่กล้าให้คุณพิสูจน์กับรถยุโรปอื่น วันนี้ที่โชว์รูม GM ทุกแห่ง Opel Rekord ใหม่สูงด้วยสมรรถนะสมศักดิ์ศรีเยอรมัน
คุณรู้ไหมว่าน้ำส้มสายชูที่ไม่ถูกต้อง เช่นหัวน้ำส้มหรือกรดน้ำส้มเข้มข้นราวนี้ มีฤทธิ์ร้ายแรงมาก สามารถกัดกระเพาะ เช่นเดียวกับกรด ซึ่งจะกัดกร่อนโลหะทีละน้อยทีละน้อยจนทะลุ เลิกใช้น้ำส้มสายชูที่ไม่ถูกต้อง ก่อนที่จะเป็นอันตรายต่อตัวท่าน ควรใช้น้ำส้มสายชูหมักหรือกลั่นเท่านั้น อย่างร้านนี้ก็ใช้น้ำส้มสายชูที่ถูกต้อง
ลูกค้ากับคนกันเองทั้งนั้น
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและผลิตภัณฑ์คิวพี
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
งานเลี้ยงเมื่อคืนสนุกไหม
เยี่ยม แต่สุขภาพของผมน่ะสิยิ่งพักนี้มีงานที่ต้องสะสางมาก กินอาหารไม่ได้ ผมดื่มแบรนด์เป็นอาหารบำรุง
ฮะ
ซุปไก่สกัดตราแบรนด์ช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยเฉพาะในช่วงที่ร่างกายต้องการ
โอ้ยวันนี้งานยุ่งจริงๆ นี่คุณจะไปเล่นเทนนิสต่ออีกเหรอ
กำลังฝึกลูกชายให้เป็นแชมป์
ผมจะต้องดื่มแบรนด์เหมือนกัน
อ๋อเอาสิ โดยเฉพาะเมื่อร่างกายต้องการ ซุปไก่สกัดตราแบรนด์เพื่อสุขภาพ
โตโยต้าโคโรนา สะท้อนเส้นทางชีวิตงามสง่า
นั่งงอกแงกแสนกลุ่มอารมณ์อมแท็กซี่ อมแท็กซี่ ใจ อกแวกไม่สบอารมณ์อมแฮกซิ อมแฮกซิ ดูซอกแซกยังคงอารมณ์อมแฮกซิ เย็นใจสบายอารมณ์อมแฮกซิโอ้ยโห
ลูกอมแฮกสเปเชียลต้นตำรับรสชาติแฮกที่คุณคุ้นลิ้นมานาน
ICI สีที่คุณภูมิใจ นำความ ICI สีมีสกุล
ตะลุยอวกาศกับ Discovery Meal พร้อมความอิ่มอร่อยใหม่ 3 รูปแบบที่ A&W แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นโต ฮอทดอกหอมกรุ่น ไก่ทอดเนื้อนุ่ม สนุกตื่นเต้นกับกล่องที่สามารถเนรมิตให้เป็นรูปมนุษย์อวกาศและรูปยานอวกาศได้ คุณหนูๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาอิ่มอร่อย และสนุกอย่างมีคุณค่าในราคาประหยัดกว่าปกติได้ที่ A&W ทุกสาขา
Come discover A&W, 'cause you know we're really cooking. Yeah, we're really cooking. A&W is cooking now.
สคสปีใหม่มอบให้ท่าน จงสุขสันต์สดชื่นรื่นหรรษา บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ส่งพรมา ขอชาวไทยทั่วพาราจงโชคดี ปรารถนาดีจากเบียร์ไทยตราสิงห์สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ทุกวันเท้าคุณต้องตรากตรำกับการย่ำเดินสกอลแอลพิโลแผ่นรองพื้นรองเท้าที่ให้ความสบาย ด้วยฟองน้ำนุ่มพร้อมรูระบายอากาศ ช่วยลดความชื้นและกลิ่นอับ บางกระชับรับรองเท้าทุกคู่สกอลมอบความสุขให้เท้าคุณ
คุณมีไหมกิเลสความริษยามีไหมอาฆาตล่ะความใคร่ความรักมีครบไหมถ้าครบคุณเป็นปุถุชนอย่าไปห้ามมันเพราะมันทำให้รสชาติชีวิตเข้มข้นจากเรื่องของนันทนาวีรชนไม่สิ้นไร้ไฟสวาทวันนี้ศูนย์รวมความสุนทรบันเทิง X
ภาพสวยด้วยฟิล์มสีโกดักในกรอบรูป Color Pop ทั้งดีไซน์สีนุ่มและสีเปรี้ยว เรียกหากรอบรูป Color Pop มูลค่า 24 บาท ฟรีกับฟิล์มสีโกดัก100และ 200 ชนิดใดก็ได้ 2 ม้วน
ขอเท่ด้วยคนซี่
หมดเขต 31 ธันวาคม 2529
ล้ำหน้าล่าสุดจากกู๊ดเยียร์ยางเรเดียลทนคุ้มค่าสำหรับรถกระบะกู๊ดเยียร์ DF 22 ดอกยางพิเศษออกแบบให้สุดเรียบโดยเฉพาะวิ่งลิ่วเกาะแน่นไม่หวั่นทางลื่น DF 22 ลุยโลดแม้บนทางสมบุกสมบัน โครงยางจากเส้นใยเฟล็กซ์เพนทนกว่าใยเหล็กถึง 3 เท่าเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เลือกกู๊ดเยียร์ EF 22ทนคุ้มค่าสำหรับรถตู้รถกระบะวันนี้กู๊ดเยียร์นำหน้าด้านเทคโนโลยี ราโดสัญลักษณ์ของกาลเวลา หน้าปัด sapphire ป้องกันการขูดขีดกันน้ำทรงไว้ซึ่งนาฬิกาสวิส ทุกรูปแบบสวยล้ำค่า แม้กาลเวลาจะผ่านไป ราโด
National เปิดนิมิตใหม่ให้โลกวิดีโอ ซื้อวิดีโอ National วันนี้ รับบัตรสมาชิก National Video สิทธิประโยชน์พิเศษจาก National 1. เพิ่มระยะเวลารับประกันคุณภาพจากเดิม 2 ปีเป็น 3 ปีเต็ม 2. ให้สิทธิในการขอรับบริการก่อน 3. รับตลับม้วนเทปล้างหัววิดีโอฟรี รีบเป็นเจ้าของเครื่องเล่นวิดีโอ National วันนี้ จนถึง 31 ธันวาคมศกนี้เรารับบัตรสมาชิกเพื่อสิทธิประโยชน์คุ้มเกินคาดจาก National
คู่ขวัญเวลโก้มอบโชคซ้อนโชคฉลองใหญ่คู่ขวัญใหม่เปิดพบรับโชคทันทีมอเตอร์ไซค์ทีวีและอีกมากพร้อมโชคใหญ่ชิงบ้านหรูคู่รถเก๋งคันงามช้อปปิ้งสนุกวันนี้ถึง 31 มกราคมศกหน้า
งานเลี้ยงวันนี้คงต้องเตรียมขนมมากขนาดนี้ แต่เรื่องเครื่องดื่มซันควิกขวดเดียวก็เหลือพอ ผสมได้เกือบ 50 แก้ว รสเข้มข้นอร่อย มีวิตามินซีทุกๆคนชอบซันควิกขวดเดียวก็เหลือพอ
นึกถึงทีไร เย็นเย็นตาจับใจ
แป้งตรางูเซลุกซ์ทาแล้วเย็นสบายคลายร้อนช่วยให้หายผดผื่นคัน พิเศษขนาดประหยัด 10 บาทเท่านั้น
ไม่ใช่เรื่องยากที่จะปราบยุง อาร์ตไฟฟ้านี่แหละที่ช่วยได้ ง่ายออกเพียงใส่แผ่นอาร์ตแมทลงไป แล้วเสียบปลั๊กอาร์ตไฟฟ้าจะออกฤทธิ์ฆ่ายุง ควันก็ไม่มีสบายใจจัง
เปิดฝาเปิดโชคกับลิโพพบรางวัลใต้ฝาจุใจ ฝาเปล่าส่งตู้ปน 24-118 คลองจันทน์กรุงเทพ 10240 ชิงรางวัลใหญ่ วันนี้ถึง 28 สิงหาคม 2530 ลิโพวิตันดีให้โชค
อาณาบริเวณแห่งนี้ให้ชีวิตที่สุขสมบูรณ์เหมือนฝัน มาเลือกสร้างอย่างฝัน เลือกสรรเหมือนจินตนาการในหัวใจ มาเลือกที่จะอยู่ใกล้เพียงซอยสุขุมวิท 79 สุขุมวิทการ์เด้นซิตี้
เราเลือกผลไม้สดผลโตโตคัดพิเศษบรรจุเสร็จด้วยเทคนิคผ่านการพาสเจอไรซ์ให้สะอาดถูกอนามัย ถ้าคุณต้องการรสชาติและอนามัย ผลไม้กระป๋องตรานกพิราบรสโอชาถูกอนามัย
กว่า 30 ปีที่รูปเด็กอุ้มขวดซีอิ๊วและรูปเด็กคู่ดูขวดซีอิ๊วคือเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ของซีอิ๊วและเต้าเจี้ยวที่รู้จักมานาน วันนี้คุณควรสังเกตชื่อยันวอยุนดูให้แน่ใจว่าเป็นตราเด็กสมบูรณ์ที่มีจำหน่ายมานาน
เอ่ยชื่อได้โชค2ชั้นมูลค่า60 ล้านบาท
อ๋อกระดาษสี
แค่เอ่ยชื่อกระดาษสีโกดักเมื่อล้างอัดภาพสีหนึ่งม้วนรับซองใส่บัตรทองจากร้านที่สั่งอัดแลกโชคชั้นที่1ได้ทันทีทุกบัตรส่งซองใส่บัตรทองชิงโชคชั้นที่2หมดเขต 28 กุมภาพันธ์ 2530
เนสเล่ดีโก้ใหม่ สร้างบรรยากาศเช้าให้สดใสด้วยกลิ่นที่หอมกรุ่นและรสกาแฟประทับใจ เนสเล่ดีโก้ใหม่ชนิดเกล็ดใหม่หอมกรุ่นรสชาติประทับใจ เริ่มบรรยากาศเช้าสดใสของคุณกับเนสเล่ดีโก้ใหม่หอมกรุ่นประทับใจ
หากคุณรู้สึกอึดอัดแน่นท้อง เดี๋ยวนี้มีอีโนรสใหม่ อีโนรสส้มผสมเกลือผลไม้ฟรุตซอล อีโนรสส้มช่วยคลายกรด ลดแน่นเฟ้อ
เพราะคำนึงถึงความสวย เลเวียจึงมอบเลเวียบอดี้โลชั่นให้คุณฟรี เพียงซื้อแป้งเลเวียแอนนาอิสขนาดราคา 30 บาท 1 กระป๋อง วันนี้ถึง 31 มกราคม 2530
หลากสี หลายอารมณ์ เพียส ลิปสติก เมื่อคุณมีอาการเจ็บคออมสเตรปซิลเมนทอล เม็ดสีฟ้ามีตัวยาสำคัญช่วยให้เย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอสเตรปซิลเมนทอลเม็ดสีฟ้าเย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอ ผลไม้กระป๋องมาลี นำผลไม้สดๆที่คัดเลือกแล้ว มาให้คุณอร่อยได้ทุกฤดูกาล เปิดกระป๋องชื่นฉ่ำกับรสชาติหอมหวานของผลไม้ที่คุณชื่นชอบโดยไม่มีวัตถุกันเสียเจือปน มาลีอร่อยได้ทันทีอร่อยกันทั้งครอบครัว ผลไม้กระป๋องตรามาลีความอร่อยแค่เอื้อม
สดชื่นกับโกเบียร์รสอ่อนจากสิงห์
สูตรหัวเราะสูตรใหม่จินตราเป็นน้ำกรด
อ๋อคงกัดเก่งนะ
ยุรนันท์เป็นมะนาว
เปรี้ยวจีสิท่า
อัชราพันธ์เป็นน้ำเกลือ
คนนี้เค็มแน่ๆ
ยานีเป็นบรเพชร
ขมเลย
กิ๊กเป็นหมามุ้ย
คัน
ไปรษณีย์สื่อรักต้อนรับปีใหม่วันนี้เอเทนเดอะมอลล์และทุกโรงครัวไฟสตาร์
แครีน โลชั่นมีวิตามินอี แครีน ซึมซาบสู่ผิวได้รวดเร็ว ไม่เหนียวเหนอะ
ใช้แล้วรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มเนียนขึ้น รู้สึกได้เลยค่ะ
ความทรงจำที่มีความหมาย บอกได้ด้วยสุนทรียภาพของเอสแฟร์เครื่องแต่งกายสุภาพบุรุษผู้มีรสนิยม เอสแฟร์ประดิษฐกรรมเพื่อสุนทรียภาพ ถ้าคุณชอบไอศกรีมสตรอเบอรี่ เจลลี่สตรอเบอรี่ เค้กสตรอเบอรี่ คุณจะชอบความหวานฉ่ำหอมชื่นใจของโอเล่รสสตรอเบอรี่ ลูกอมโอเล่รสสตรอเบอรี่หวานฉ่ำหอมชื่นใจ
ถึงแดดจะร้อนแรงแค่ไหน คุณยังเย็นสบายไม่อบอ้าว ภายใต้หลังคากระเบื้องโอลาน กระเบื้องโอลานแรงทนทานทุกสภาวะ ตัดปัญหาฝนรั่ว ทนทานสวยนานใช้กระเบื้องโอลานตราลูกโลก
เท่เหลือรายเท่อื่นชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเกรต